คาถาบูชาพระแม่โพสพ นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง โพสะวะโภชะนัง อุตตมะลาภัง มัยหัง สัพพะสิทธิหิตังโหตุ โพสะวะโภชะนัง อุตตมะลาภัง มัยหัง สัพพะสิทธิหิตังโหตุ โพสะวะโภชะนัง อุตตมะลาภัง มัยหัง สัพพะสิทธิหิตังโหตุ